พี่ฟู่อยู่ไหม
หาคุณฟู่ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ฟู่ลืมบัตรประชาชนไว้ที่ฉันน่ะ คุณคือ
อ๋อ ฉันเป็นแม่บ้านของบ้านนี้ค่ะ
เหรอ เขาคนเดียว อยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ งั้นฉันไปรอเขาข้างในนะ
น้องคะ น้องเป็นอะไรกับคุณฟู่เหรอคะ
เป็นอะไรงั้นเหรอ ฉันก็เป็นแฟนพี่ฟูไง
เข้าใจแล้วค่ะ
รู้แล้วยังจะมานั่งอีก ไปเอาน้ำให้ฉันสิ อีกหน่อย ฉันย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้
ได้ค่ะ น้ำค่ะ
ขอบใจ
เอาคุณแอน คุณมาบ้านผมได้ไงครับ
คุณฟู่คะ กลับมาแล้วเหรอคะ คือแอนเอาบัตรประชาชนมาให้คุณฟู่นะคะ ตอนนั้นที่แอนออกไปทำธุระกับคุณฟู่นะคะ คุณฟู่ลืมบัตรไว้ แอนก็เลยเอามาคืนให้
ทำธุระอะไรเหรอคะ คุณฟู่
ที่รัก คุณอย่าเข้าใจผิดนะ ที่ผมไปทำธุระกับแอนอ่ะ เพราะเป็นงานของบริษัท
ที่รัก ไหนคุณบอกว่าคุณเป็นแม่บ้านไม่ใช่เหรอ
ฉันซักผ้า กวาดบ้านถูบ้าน ทำกับข้าวล้างจานทุกวัน ถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าแม่บ้าน แล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะคะ ใช่ไหมคะ เจ้านาย
ที่รัก คุณอย่าเข้าใจผิดนะ
นี่ พวกคุณ
คนสวย เธอรู้จักคุณฟู่มานานขนาดนี้ เธอไม่รู้เลยเหรอ ว่าคุณฟู่อ่ะเขามีภรรยาแล้ว อีกอย่าง บัตรประชาชนของคุณฟู่ทำหายไปได้20 กว่าวัน และพวกเราก็ไปถ่ายมาใหม่ละ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอคิดอะไรของเธออยู่ แต่เท่าที่ฉันรู้ คุณฟู่สามีฉัน ไม่มีทางชอบผู้หญิงอย่างเธอแน่นอน เชิญเธอออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ละ